หลังจากที่เราล็อกอินหรือทําการเข้ามาในระบบแล้วพวกเราก็จะมาเจอหน้าหลักข้องระบบและอยู่ในวิดีโอนี้พวกเราจะมาแนะนําภาคส่วนหลักข้องระบบว่ามีพาคส่วนใดแด่เบื้องซ้ายมือเอินว่าเป็นพาคส่วนข้องเมนูซึ่งจะรวมเอาฟังก์ชันการเฮดเวกต่างๆไว้ที่เมนูด้านซ้ายสอดขัดไม่ถึงเส้นทางลัดเป็นเมนูที่เราต้องใช้ประจํา เราบอกว่าจะเป็นเมนูการค้ายการออกอินโวย์เรา invoice, ลูกหนี้สต็อกหรือการเบิงรายงานจนไปถึงลูกค้าส่วน overview เป็นส่วนที่แสดงแดชบอร์ดหรือเอินว่าเป็นส่วนแสดงข้อมูลที่สำคัญของธุรกิจเสร็นยอดค่ายประจำวันประจำเดือนและประจำปีและจะมีกรับที่บ็อกบงบอกถึงยอดค่ายต่างๆประเภทของสินค้าต่างๆ และสถ,สถิติการค่ายภายในเดือนภายในปีและอยู่ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นส่วนที่จะบ่งบอกถึงสิ้นค้าไกลหมดซึ่งพักส่วนแดชบอร์ดและข้อมูลที่สําคัญนี้ก็ที่ว่าเป็นส่วนที่ทางระบบข้อมูลออกแบบมาเพื่อให้เจ้าของหารหรือเจ้าของธุรกิจได้เห็นข้อมูลสําคัญสาคัญที่เคลื่อนไหวภายในมือภายในเดือนหรือภายในปีของหานค้าหรือว่าของธุรกิจตัวเองเพื่อที่จะได้ติดตาม และใช้ในการประกอบการตัดสินใจในธุรกิจหรือในห้างค้าได้อย่างถึกต้อง